ตัว The Hypercurl กับ Waterproof นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นแบบ สวัสดีค่ะทุกคนคะพบกับแตงไทยนะคะ ในช่องแตงไทย .alive สามสิบเก้า นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แตงไทยก็จะมานำเสนอนะคะ สิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมช่องทางของแตงไทย หรือว่ากำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าถ้าคุณผู้หญิงนะคะ ได้ติดตามรับชมคลิปนี้เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามค่ะทุกคน สำหรับคุณผู้หญิงทุกๆท่านนะคะ ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามในทุกๆวันเนี่ยที่จะทำให้เราดูดีขึ้นได้ก็ต้องเป็นการแต่งหน้านะคะเมคอัพที่สมบูรณ์แบบในทุกๆครั้งนะแตงไทยคิดว่าหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยก็คือดวงตาที่สวยงามนะคะ และองค์ประกอบของการแต่งดวงตาที่สวยงามหนึ่งสิ่งเลยก็คือจะต้องดัดขนตาให้งอนแล้วก็ต้องปัดมาสคาร่านะคะ เพื่อให้ขนตาของเราเนี่ยมีความเข้มแล้วก็มีมิติมากยิ่งขึ้น และคลิปนี้นะคะ แตงไทยก็อยากจะมานำเสนอมาสคาร่าที่ส่วนตัวแตงไทยเนี่ยใช้เองและบอกเลยว่าเป็นมาสคาร่าที่ดีมากๆและราคาไม่แพงนะคะ แถมแบรนด์นี้ก็คือเป็นที่นิยมอีกด้วยนะคะ หาซื้อง่ายค่ะตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ เอาละค่ะแตงไทยก็มีตัวอย่างมานำเสนอในคลิปนี้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับเจ้ามาสคาร่านะคะของแบรนด์ Maybelline นะคะสำหรับเจ้าสองตัวนี้นะคะ ก็เป็นอีกสองตัวเลยนะคะที่เป็นที่นิยมนะคะ เป็นของแบรนด์ Maybelline นะคะ ชื่อว่าตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น The Hypercurl นะคะ ก็จะมีสองรุ่นนะคะ จริงๆอ่ะเขาจะเรียกสองตัวนี้ว่าฝาดำกับฝาชมพูนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ แตงไทยก็จะมาพูดถึงกันว่าในสองตัวนี้นะคะของตัว Maybelline New York นะคะ The Hypercurl เนี่ยค่ะฝาดำกับฝาชมพูนะคะสองตัวนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูความแตกต่างนะคะ ซึ่งที่แตงไทยอยากจะมานำเสนอนะคะ บอกเลยว่าแตงไทยเนี่ยชอบเจ้า Maybelline รุ่นนี้มากตัว The Hypercurl นะคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ค่ะว่ามันมีสองแบบนะคะ ก็คือซื้อตัวไหนก็ได้นะคะ แล้วก็คือซื้อผิดมา มีความรู้สึกได้เลยเฮ้ยมันต่างกันนะคะ ก็เลยตั้งใจจะมาทำคลิปนี้นะคะ ว่ามันแตกต่างกันจริงๆนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะคะ ตัวนี้เขามีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ ในเรื่องของตัวเนื้อครีมนะคะ แล้วก็ตัวคุณสมบัติของเขานะคะอ่ะด้านนอกนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือมันฝาคนละสีนะคะ ทุกคนคะแล้วก็ในตัวของเหมือนฉลากเนี้ยค่ะ จริงๆมันก็ต่างกันนะทุกคนลองดูดีๆนะคะ ว่าตัวนี้เขาจะมีพื้นสีชมพูที่มากกว่านะคะ ทุกคนคะแล้วในส่วนของตัวชื่อรุ่นเนาะก็เหมือนกันนะคะ Maybelline New York นะคะ The Hypercurl นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ถ้าทุกคนสังเกตเห็นดีๆ ตรงนี้นะคะ เขาจะมีเขียนบอกนะคะ ถึงความแตกต่างเลยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะจะมีคุณสมบัติก็คือ waterproof นะคะ เขาจะมีคุณสมบัติกันน้ำนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเขาจะมีคุณสมบัติคือ easy wash นะคะ ก็คือตัวนี้ล้างออกง่ายค่ะทุกคนคะ อ่านี่คือแพคเกจจิ้งคร่าวๆนะคะ ถ้าดูกันภายนอกก็คือแตกต่างกันนะคะ ทุกคนคะหาซื้อก็สังเกตดีๆนะคะเอาละค่ะเรามาดูในเรื่องของความแตกต่างในเรื่องของเนื้อครีมกันดีกว่าค่ะทุกคนคะเดี๋ยวแตงไทยจะสวอตให้ดูที่ ผิวหนังเลยนะคะ ที่หลังมือของแตงไทยนี่แหละ เนื้อตัวนี้ อ่า เนื้อที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวฝาชมพูนะทุกคนที่แตงไทยสวอตให้ดู อ่าแล้วก็ตัวที่สองจะเป็นตัว Easy Wash นะคะทุกคนตัวนี้จะล้างออกง่ายนะคะเนื้อครีมจะเป็นอย่างไร ทุกคนดูด้วยตาเปล่านะคะแตงไทยจะให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ ส่วนตัวแตงไทยนะคะที่รู้สึกนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นแค่ตาเปล่าเนาะแต่ไม่ได้รู้สึกเหมือนกับแตงไทย ความรู้สึกของแตงไทยนะคะ ตัวบนนะคะจะเป็นตัว Hypercurl ที่เป็นแบบ waterproof นะคะ ความรู้สึกก็คือเขาแห้งเร็วทุกคนส่วนตัวนะเขาแห้งเร็วนี่ ก็คือเขาแห้งเร็วกว่านะคะ อันนี้ก็คือด้วยความที่เนื้อครีมแตงไทยปาดไปเยอะเนาะมันอาจจะติดแบบว่า นิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราทาไปที่ขนตานี่ก็คือมันแห้งเร็วอยู่นะคะ เพราะว่าปริมาณมันอาจไม่เยอะ ส่วนด้านล่างนะคะจะเป็นตัว Easy Wash นะคะ นี่เลย ส่วนตัวความรู้สึกเนื้อสัมผัสนะคะ จะมีความเหนียวกว่านิดนึงนะคะ แล้วก็ทุกคนดูนะคะ เวลา ติดนะคะ คือตัวนี้ด้วยความที่มันเป็น Easy Wash เนาะ แตงไทยบอกเลยว่ามันจะต้องใช้เวลานะคะ ในการแห้งนิดนึง ส่วนตัวเท่าที่เคยใช้มานะคะ ก็คือมันจะแห้งช้านิดนึง เนื้อครีมนะคะ ก็จะมีความเหลวกว่านิดนึงนะคะ นี่จะมีการติดมือที่ชัดเจนกว่าเลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นตัวที่ Hypercurl แบบ Waterproof นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นแบบว่า Easy Wash นะคะ เดี๋ยวแตงไทยจะมาล้างด้วยน้ำเปล่าให้ทุกคนดูกันว่า มันทนน้ำจริงไหม แล้วก็ล้างออกง่ายจริงไหมนะคะ นี่ค่ะทุกคนคะผลลัพธ์นะคะตัว waterproof นะคะก็ยังอยู่ค่ะ แต่ตัวที่เป็น Easy Wash ก็คือหายออกไปแล้วนะคะ เพียงแค่โดนน้ำเปล่านะคะ ทุกคนเดี๋ยวแตงไทยจะล้างด้วยสบู่นะคะ เจลล้างมืออีกหนึ่งครั้งค่ะ มีเจลแล้วนะคะ ก็คือแตงไทยล้างจนมือแดงแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือตัว waterproof ก็ยังมีหลงเหลืออยู่บ้างนะคะ ทุกคนก็ออกยากมาก จะต้องใช้ตัว remover หรือว่า cleansing ที่มันผสมออยล์อย่างเงี้ยค่ะ ในการเช็ดทำความสะอาดดวงตานะคะ ก็คือทำความสะอาดยากนิดนึง แต่ว่าระหว่างวันไม่ไหลแน่นอน สองตัวนี้นะคะ แตงไทยซื้อมาคือจริงๆอ่ะใช้ทั้งสองตัวคู่กันเลยนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแตงไทยคิดว่าตัวเนี้ยเวลาเราดัดขนตามันสามารถล็อกขนตาให้งอนเด้งขึ้นได้นะคะ แล้วก็แห้งเร็วด้วยกันน้ำด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือติดทนนาน สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยนะคะ ที่เขาการันตีไว้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ มีคุณสมบัติพิเศษที่แตงไทยชอบอย่างหนึ่งก็คือว่าต่อให้เขาเนี่ยจะไม่ทนน้ำนะคะ ล้างออกง่ายนะคะ เอาพูดตรงๆก็ระหว่างวันเนี่ยอาจจะมีแบบเลอะใต้ตาบ้างนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญเลยนะคะก็คือ เขาอะมีความแบบสบายตาไม่หนักตานะคะทุกคน แล้วก็ทำให้ขนตาของเราเนี่ยยาวด้วย ส่วนตัวแตงใช้นะคะ แตงไทยใช้ก็สองตัวคู่กันเลยนะคะ เราดัดขนตาเสร็จปุ๊บนะคะ แตงไทยจะใช้ตัวนี้นะคะ ตัวแรกค่ะ ตัว The Hypercurl นะคะ แบบ Easy Wash นะคะ ทาไปก่อน ปัดขนตาไปก่อนให้ขนตาเรายาวนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งในระดับหนึ่ง แล้วก็ใช้ตัว The Hypercurl ตัวนี้นะคะ Waterproof เนี่ยในการทาทับอีกหนึ่งครั้งนะคะ บอกเลยว่าขนตาเราเนี่ยจะเข้มจะยาวนะคะ แล้วก็เด้งนะคะ มีวอลลุ่ม แล้วก็ติดทนนาน สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ ก็มาแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับเจ้ามาสคาร่า Maybelline New York รุ่นนี้นะคะ The Hypercurl ค่ะ เอาละค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นทริคความงามเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่กำลังมองหามาสคาร่าดีๆสักหนึ่งแท่งนะคะ แตงไทยก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ Maybelline New York The Hypercurl นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ค่ะ ยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยที่ติดตามรับชมคลิปของแตงไทยเดี๋ยวคลิปหน้าแตงไทยจะพาทุกคนไปไหนไปทำอะไร อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแตงไทย dot alive สามสิบเก้า ด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย